ฮัลโหล วันนี้นะคะเราจะทำเขาเรียกเมนูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันคือกึ่งข้าวหน้าเนื้อ แต่ใส่อุด้ง เพราะว่าลูกชอบ เพราะฉะนั้นทำเมื่อวาน แต่ว่าลูกชอบมาก ก็เลยทำขอให้ทำอีกวันนี้ ซึ่งเป็นเมนูแรกที่นาง request แล้วก็แบบ เออ เพิ่งกินเมื่อวาน แล้วอยากกินวันนี้อีก ลองดู แต่ว่าเผื่อหลายๆคนเอาไปทำนะคะ เริ่มต้นนะ เอาจริงๆ มันก็ อันนี้โอจะทำน้ำเหมือน อันนี้เป็นสาหร่ายคอมบุนะคะ โอก็ จริงๆลูกชอบอะนะ เราก็ไม่รู้หรอกงูปลาปลา ก็โอใส่น้ำนิดเดียว เพราะว่าทำแบบเหมือนสำหรับเขาทานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำน้อยๆ กะน้ำนิดนึง แล้วก็ใส่สาหร่าย เอ่อ คอมบุนี่ลงไปนะคะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง เหมือนเขาจะเหมือนจะบานออกเงี้ย รอสักหน่อยหนึ่ง แล้วเราค่อยใส่ นี่ นะ ดูในหม้อเนี่ย ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ส่วนผสม อ่ะ มีอะไรบ้าง จริงๆมีเห็ด เพราะลูกชอบเห็ด อันนี้เอาตามใจแม่นะ ลูกชอบกินเห็ด อันนี้ก็เป็นเห็ดอะไรนะ พอดีมันมีติดตู้เย็นที่บ้าน ไมตาเกะ แบบนี้ก็หั่นทิ้งไว้ แล้วเราก็จะใช้เนื้อแบบ เหมือนเนื้อสไลด์อย่างเงี้ยค่ะ ใส่เนื้อสไลด์ แล้วก็จะมี เอ่อ เหมือนซอสปรุงรสสำหรับแบบเหมือนผัดข้าวหน้าเนื้อ อย่างเงี้ย หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นหน่อยนะคะ และเมื่อนางบานออกมานิดนึง ใช่ป่ะเราก็จะใส่ปลา เขาเรียกอะไรอะ เหมือนปลาที่สำหรับทำน้ำซุปอะค่ะ ลงไป นี่ ชุบ รอสักแป๊บนึง ไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะคะ เพื่อให้ทั้งกลิ่นทั้งความเค็มของปลาแห้งมันออกมาหน่อยนึงจะตั้งอีกหม้อนึงเอาไว้ทำเส้นก็ได้นะ เนี่ยโอก็เอาอีกหม้อนึงมา สูตรว่ามีหลายเตาก็ทำไป อาจจะเป็น มือใหม่ ไม่ได้มือใหม่หรอก จริงๆทำทุกวัน แต่ว่าเห็นเมนูนี้คุณเขาชอบ ก็เลยแบบอยากลองอัดดู แล้วก็โอจะชอบซื้ออะ เครื่องทำต่างๆ อันนี้เป็นเส้นอุด้ง ก็ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นเหมือนกัน ไม่ได้ <laughs> ขายของให้เขานะ ก็ฟูจงฟูจิเงี้ย เพราะมันน่ารัก มันเป็นเหมือนเส้นอุด้ง แล้วก็ เล็กๆ ไม่ยาวมาก น่าจะเป็นของเด็ก อ่านไม่ค่อยออกหรอก แต่ก็ ลักษณะนี้ ก็ อันนี้ก็รอน้ำเดือด แล้วถึง ใส่เกลือไปหน่อย แต่ คือไม่หน่อยหรอก อันเนี้ยโอ้ว่าเส้นน่ะ มันควรจะเค็มนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ทำน้ำให้มันเค็มหน่อยก็ใส่ อ่ะ เท่านี้ ใส่เกลือไปปริมาณหนึ่งนะ โอเค และ รอเดือด น้ำ ส่วนน้ำที่เรา ทำไว้ นะคะ ก็จะเป็นลักษณะ เดี๋ยวจะถ่ายออกมาเอาแต่เขาเรียกอะไรนะ กรองออกมา มันก็จะได้รสชาติ เอ่อ กลิ่น ได้กลิ่นของ เอ่อ ปลาแห้ง แต่รสชาติมันก็จะไม่ ไม่ ไม่เค็ม แทบจะไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามันเป็นกลิ่น เพราะฉะนั้นเราก็จะกรองมัน ออกมา แล้วเดี๋ยวจะให้ดูเป็นน้ำนะคะ ใส่ ตัดต่ออะไรก็ไม่เป็นกับเขาหรอกนะ ดูตามแบบอิสราเอลเลยแล้วกันนะคะ ไม่มีใครช่วยด้วย เราก็กรอง ไม่มีใครช่วยถือนะ ทำคนเดียว อยู่คนเดียว เนี่ย ก็ใช้ที่กรองแบบง่ายๆ เอาแต่น้ำ น้ำกรองแบบนี้นะคะ ใช่ ก็จะได้สักถ้วยหนึ่ง น้ำมันก็จะใสๆแบบนี้ นี่ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ สักครู่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำอย่างอื่นกัน นะจ๊ะ ทิ้งน้ำไว้ก่อน โถ ใอะไร แกะก่อน นี่ก็ ชอบไปซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่น ลูกชอบ อาจจะรสชาติมันก็เข้มๆ เราก็ชอบเส้น ลูกชอบเส้น ก็เลย happy กับ อาหารญี่ปุ่น ข้าวหน้าเนื้อ ต้มซุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เหลือก็ เข้าฟรีเซอร์ มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบ เดี๋ยวที่วันหลังจะทำให้ดู แต่ว่า อันนี้ นึกขึ้นมาได้ว่างๆทำซะก่อน เดือดละ เราก็ใส่ Sorry โทษนะคะ สักปริมาณที่คิดว่า ลูกรับประทานหมด เพราะว่า โอทำบ่อยโอก็จะกะ แต่ว่า แล้วแต่ความอร่อย เอ้ย แล้วแต่ความถนัดของ คุณแม่แม่ บางคนอาจจะชอบทำเยอะเก็บไว้ทานพรุ่งนี้หรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้เรา ชอบทำเป็นมื้อๆสดใหม่ โอเค ต่อนะคะ เอ๊ะ โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่า นะ บ้านมากเลย ทำไมอันข้างบนใช้ไม่ได้ไม่เข้าใจ อืม ทำต่อนะ นี้เราก็จะใช้เนย นี่เป็นการผัดของ ข้าวหน้าเนื้อเอ้ยเป็นการผัดของเป็นการผัดเนื้อ นะคะ วันนี้เหมือนน่าจะ จริงๆมันควรมี หอมใหญ่ แต่หอมใหญ่หมด ไม่รู้จะทำยังไงดี ใช้กระเทียมแทนกันก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าหอมใหญ่เนี่ยเขาจะได้กินหอมใหญ่ด้วย ดันเอามาทำซุปหมดซะละเลย กระเทียมไปแทนละกัน ผัดกับเนย เนยจืดนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บ ขวดนั้นจะหมดแล้วเตรียมเปิดรอไปเลย อาจจะใช้เยอะหน่อยเพราะว่าเรา เอ่อเราไม่ได้ปรุง ใส่เนย ไม่ใส่เห็ด ลงไปผัด โอเค ผัดไป พอ พอมันใกล้สุก เราค่อยใส่น้ำ ใส่พริกไทยให้ลูกหน่อยนึง ก็ จริงๆแทบจะไม่ต้องปรุงเลยก็ได้นะคะแต่ก็ ชอบแอบใส่เกลือไปหน่อย แต่ก็ไม่ต้องปรุงใดๆใดๆเลย ก็ใส่ซอสที่ บอกเตรียมไว้ ลงไป ให้มีน้ำ มันก็จะมีความเค็ม เพราะ รอบสุดท้ายเราจะใส่เนื้อนี่แหละค่ะลงไป มันก็ใส่น้ำนิดใส่น้ำเยอะนิดนึง เพราะ ชอบให้เนื้อ มันมันชุ่มลงไปในน้ำ แล้วน้ำอันนี้ก็เป็นเหมือนน้ำซุปแทน มันจะผสมน้ำซุปมันก็จะเจือจางลงไปอีก หอม เสียดายลืม เอ่อ หอมใหญ่ จะให้ดูนะ ว้าย กระเด็น อันนี้ เลือกเนื้อที่แบบสไลด์ดีๆหน่อยส่วนนิ่มๆ ถ้าใครไม่ทานเนื้อใส่หมูแทนก็ได้นะ แต่เป็นหมูสไลด์ที่มันบางๆหน่อยอะค่ะ จะ work ลูกสาวตัวน้อย เส้นนะคะก็ น่าจะใช้ได้แล้วนะ อันนี้จริงๆเราชิมเลยก็ได้ เพราะ ทำแค่หนึ่ง portion เดี๋ยวให้ดูหน้าตามันปิดแก๊สเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเนื้อจะแข็ง เพราะเดี๋ยวเราอาจจะต้องเอามา เพราะลูกสาวยังไม่ได้ทานตอนนี้ อืม ปล่อยเลย หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ พอผัดเสร็จ น่าทานมาก เส้นก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิด น่าจะสักประมาณ เนี่ยดูดิมันก็อืดแล้ว สิบนาทีมั้ง โอ้ ถ้าเราไม่อยากให้มันติดกัน เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ทานเลยใช่ไหม เราก็อาจจะใส่น้ำมันงาไว้ก่อน นี่ น่ากินมากก็เดี๋ยวค่อยเทใส่เส้น เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีตอน เสร็จนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเส้นแล้วก็เอาน้ำใส่เสร็จ